บวัดีทุกคนเนาะผบกับเ่าคำเซนแนวเซนเกาเซนเคยทุกคนวันนี้เบาคันพาทุกคนไปเบิงเขตบ้านหนองเนียงกับบ้านหองร่วงทุกคนเนาะหรือเป็นเป่นว่าเปลี่ยนซื้อว่าบ้านห้องสุภาพทุกคนอขออนุญ,ญาตเปิดคลิปอยู่ที่เขตลกห้าทุกคนเนาะพอจังเดนเขาต้องได้กายอยู่แล้วฮะนะ,ะจะพามาเบิง ขัวยางข้ามทางเนาะหรือภาษาไทยเป็นพระมาสะพานลอย่ะแหละ,ะปัจจุบันนี้เป็นเปิดน้ไส้ระบอทุกคนเนาะด้านหลังของขัวยางข้ามทางนี่ก็แมนตึกราชวสศงพาซาทุกคนเนาะเห็นปะตึกใหญ่ที่สุดในประเทศลาวหลายคนก็นสีรีวิวแล้วแหละเนาะแต่ว่าทวนความจำเฉยๆเรา่ยนใจไหนเนาะ สภาพปัจจุบันทุกคนเนาะขี่ขวาพ้นยางข้ามทางเนาะหรือว่าสะพานลอยภาษาไทยเนาะก็ถือว่าใกล้จะสําเร็จแล้วทุกคน,นใกล้จะสําเร็จละเดะเพื่อนกําลังกันนั้นอยู่กําลังเก็บเครื่องเก็บของเนาะมอสิปเปิดแล้วว่า,วาัสดุเดี๋ยวเมื่อหน้าะเบาค้ำพามาย่างเบิ่งเนาะมาเบิบ่งเงิ่นมาเพิรเก็บอ่า เก็บรายละเอียดได้ดีเป็นไรวงเพรียนล้าวเบวียดทุกคนเนาะวงเพรียนล้าวเบวียดเป็นวงเพรียนที่ว่าคิดว่าได้ครับได้ครับประโยชน์สูงสุดเนาะในในเรื่องของการใส่ขวอยางคนขวอยางข้ามทางนี้เพราะว่าจะสะดวกในการข้ามทางในช่วงที่รถติดช่วงที่รถไหลก็ถือว่าเป็นการเซฟตี้เฟิร์สเนาะ นี่ตอนนี้เขาก็อยู่แถวตึกราชบงพาซาดูคนมนะีสามชีสตึกุกคนเรียรียกแต่นยุนี่เนาะอันนี้กิดเป็นอหอประชุมเก่านะก็จะห้องว่า้อยลาวญี่ปุ่นประมาณนี้ทุกคนหลักห้าวันนี้ท้องฟ้าก็สดใสดูคนเนาะอากาศดีพาดูคนมนาะบึงบรรยากาศร,รวมน้ำกัน ยูเวียงจันทร์สามารถแนมเห็นภูเขาได้ทุกคนเนาะเดชเห็น่าจะซูมให้เบิ่องในหนึ่งเด้อเขาจะห้องวาสายภูเขาคว้ยทุกคนจะซูมให้ทุกคนได้เบิ่งในหนึ่งนะเป็นด้านหลังเป็นภูเขาทุกคนคือว่ายูห่างจากเวียงจันทร์ประมาณห้าสิบปักิโลเมตรทุกคนเนาะเขตภูเขาควย ก็ต้องฮอดเขตอันนั้นพูดแหละประจว้องำมาอย่างเขตอ่านาแพงเนาะเขตนาแพงเขตเมืองทุรกมทุกคนเนาะปัจจุบันนี้ก็เป็นมงเลิกการทุกคน,นเวลาเกือบหกโมงละแต่ว่าเส้นทางนี้เป็นเส้นทางลักนะรถจะเลยยังหลายอยู่เขตนี้ก็เป็นฮงเฮียมอ่าฮงแฮม,มแสงแก้วแสงแก้วโฮเทลทุกคน,น แล้วก็ head office เนาะเปิดห้องการของบริษัทคงเอาลูวนโลจิสติกทุกคน head office ยู่นี่อันนี้ห้องห้องหมอเล้าหยดทุกคนเวียงจันทร์ฮานอย,นะยเนาะฮานอยเวียงจันทร์ปิดห้องหมอหนึ่งที่ว่าปิดเอกชนนะบริหารการปิดปวกก็ถือว่าไว้ทุกคนนะไว้พอสมควร าพาไแดงรถติดในปัจจุบันทุกคนรถฟสสิีถือว่าหลายบอกกับกับบ่หลายทุกคนก็ธรรมดาอย่าบอกคำขอขึ้นทางฟุตบาทก็เนื่องจากรถใหญ่จอดตันเบิดบ่มีทางขึ้นทุกคนนี่อันนี้ก็เป็นอาจจะห้องมาใา่ไหนศูนย์ ศูนย์เมื่อกี้ศูนย์เมสเดสเบนทุกคนนะเนาะปัจจุบันนี้เปลี่ยนเป็นศูนย์อีวี่ละศูนย์อีวี่ขออนุญาตขึ้นนะทุกคนเด้อเนื่องจากรถติดหลายเนาะคิดพอกันยาวๆไปเลยนะคนนะรับไต่ขึ้นฟุตบาทบนนี้มาลงบนนี้อาจจะผิดใจผิดใจไอ้น้องบางคนเนาะที่ว่าเออเบาความไต่ขึ้นฟุตบาทแล้วขอโทษควอภัยกันแล้วกัน ตอนนี้ก็จุเขตหนองเนียงทุกคนเขตหนองเนียงเขตสวนทานอาหารจิมมีเ่เ,เนาะเรือนผักดาววีที่ก็มีป้าน้ำมันทุกคนล่างอัดเสียดแต่ยัยงนั้นอยู่เปิดบริการอยู่เขตหนองเนียงนี่คนก็หลายทุกคนคนอาศัยอยู่ร่ายเนาะมีห้านแบบบิ๊กวโดมนะอันนี้ก็เป็นห้านที่ว่าคนนิยมมามาหลายพอสมควรทุกคน บาร์บีคิวโดมเส้นทางนี้จะเส่อมต่อไปทางวัางสายทุกคนวางสายหนองเนียงสำเเข็งห้องสุภาพห้องรั่วอย่างประมาณนี้เรพาทุกคนมาเบืเ้องเธอหนึ่งแล้วเนาะแต่ว่าสุดนั้นแมนเฮาจะเลี้ยวไปทางวางสายเนาะแต่ว่าสุดนี้นเฮาจะไปทางอ่าเนี่ยอ่าสำมเข็ทุกคน ซัมคหหองหองล่วหองล่วหองสุภาพซื้อเดียวกันทุกคนเนาะต่างแต่เป็นเปลี่ยนซื้อเป็นเปลี่ยนซื้อดซื้อเนาะนี่เป็นส่วนการค้าอันจีทุกคนส่วนการค้าของอเครื่องน้ำเข้าจากประเทศจีนทุกคนเด็มี้านหงสร้างมี้านคาเมลเดอดรแอนวินโด์ Del, Window, เนาะมีบริษัทอินออนตาลีเนาะ นี่เป็นยังขายเครื่องตามทางเยู่ขายบักแดงขายน้องไม้นขายอย่างหลายอยา่างนี่ก็เป็นขวดนองเมียงทุกคนนะขวดนองเมียงอันนี้ก็เป็นน้ำไหลลงสู่บึงท่าหลวงบึงสาะระคามนะออกสู่น้ำบักเห้ยวแล้วออกสู่น้ำของทุกคนนะค่อยบําบัดตามสายทางไปเนาะ มีฮันขายเกือบขายเอ่ยไลย่ดอกเบี้หลายอย่างสินค้าสินค้าหลายว่าส,สัอกอยู่เขีนี่สีทุกคนพาเราเลี้ยวขวานี่จะไปสู่วงังทรายเนาะแต่มื้อนี้เป่าคำจะพาเลี้ยวซ้ายทุกคนเลี้ยวซ้ายไปเบิ่งบ้านนะ่ะสำเคนรักันเนาะเบิ่งปัจจุบันว่าบ้านสำเคปัจจุบันได้เปลี่ยนใจังได๋แล้วติดตามไปน้วกัน เลี้ยวมาก็จะเห็นวัดหนองเนียงรวัดหนองเนียงเป็นวัดหนึ่งที่ว่าโอ้สางได้ดุดเติบทุกคนเนะาะสภาพก็จ,จะเป็นุกคนเห็นนี่แหละบริพาเข้าไปดอกบริเบงบริเวณอ้อมห่อ่าซะบริษัทขนส่งเซ o โอ,อ,อเนาะโกลบอลโลจิสติกเนาะทุกคนเป็นบริษัทใหญ่กือกันนะก็ด้เข็นนี้ก็เป็น ห้องวายังตีนจัดสรรเนาะส่วนระยะหนึ่งทางเข้าไปได้จัดสรรเนื่องจากอาจจะกี้นี่บ้านค้นจะาปลายหล้อทุกคนหาก็มีกันวังเนืองนี่เนาะเพราะว่ามันมันอยู่นอกเมืองเลยนะแต่ปัจจุบันนี้ก็มีทางเบตงเนาะไปมากัสิสะดวกแน่คนก็เลยมาอยู่หลายทุกคนเนาะเขตฟารหนองเมียง ตะก,กี้เนี่ยโอ้สาบเอาคำจือได้มีไงทางแดงน้อยๆทุกคนเนาะทางเข้าบ้านเขียนนี้เด็กบอลเลี้ยงมัวเลี้ยงควายของประชาชนเนาะยังมีทงแง่ทงเอ่ยนางทุกคนแต่ปัจจุบันนี้ก็นั่นละพัฒนาหลายทุกคนเนาะมีอย่างมีทางเบตงใช่ไหมเออมีเงินสานหลังใหญ่เกิดขึ้นรลายทุกคนอ่ะดัง จังท,ทุกคนได้เห็นน้ำกันน,นี่บอลเคาะพลสีรถเนาะมีเดินเตะปา,านในบ้านห้องสุภาพทุกคนนับแต่เขตนี่ปนเป็นกระเบนห้องรั่วทุกคนเนาะห้องรั่วห้องสุภาพแต่กีมันซื้อห้องรั่วเพื่อนมาซื้อมันบอโอเคเลยเปลี่ยนเป็นห้องสุภาพรประมาณนี้แหละ้าเฮาเรียวซ้ายเนี่ยจะไปบ้านห้องสุภาพทุกคนต้องพาไปซองเบิ่งนหนึ่งซะเนาะมาเป็นจนังไห วัดหองสุภาพท่เนห้องการปกครองบ้านทุกคนตะกี้เนี่ยโอ้ทางแดงดูนี่ขอดข้างจะยุ่งยากเนี่จจัฐบัลก็เริ่มเริ่มมีการสร้างถนนไปตรงเขามาในระยะระยะหนึ่งเนาะแต่ว่าต่อไปก็สิเป็นทางแดงทุกคนเนาะเดี๋ยวเบิร์ทางแดงบองความจะพาโค้งกลับทุกคนเพราว่าทาง เดี๋ยวิรนทานเบตงสนอกจะพาค่มกลับไปต่อเนาะพาเบิงเขตทางในสิเพราะว่าเป็นบ้านเก่าเน่ยบ้านเขตนเนาะขนเอ่อลาวอา่าตะกี้เพิ่งกลับมาอยู่นี่เนาะปลูกเหือนปลูกซานห็ดสวนเลี้ยงงวเลี้ยงควายเห็ดไหยเห็ดนาเนาะเจน กัน,นี้ให้นะตาก้ากับน้อยลงทุกคนนะจะมีจะเป็นเงยนยูหลายก่อนนะเป็นบ้านประสาทนพัฒนาหลายสม,สมควรทุกคนเป็นทางเป็นตรงจบเจีอเนะบ้านหองสุภาพจะเป็นหมู่บ้านหนึ่งทุกคนนะเป็นหมู่บ้านหนึ่งที่ว่าถือเปลี่ยนซื่อมาแล้วสุดหนึ่งนะ ้าขับบินโดนก็จะเห็นทงหญ้าอยู่ทุกคนเนาะแต่ว่าโบยใหายหลายทงหญนาเพราะว่าเพื่นสีเฮ็ดนากับโบแมนนะนะ,ะพอปัจจุบันนี้เขตนนี้ก็มันเป็นดินดินตมดินอ่อนมันนัสนเนาะก่อนจะเป็นทงหญ้าหลายก่อนถ้าเบิ่งจากดาวเทียมลงมานี่ก็จะเห็นหมบ้านตามแคมทางทุกคน เข้าไปน้อยนึงก็ที่เป็นเดินเป็นอย่างไปเนาะเขตนี้เป็นวัดห้องสุภาพทุกคนพาไปซอมน้อยนึงสะเอารถมาไวไ้ทุกคนเด็กประธานไหนเขตบ้านห้องสุภาพบ้านห้องรั่วเกา่าท้านขายเครื่องไร่ทุกคนท้านขายเครื่องไล่ ปัดปึงกับได้คี่อ้อมนิดนึงนะมีทานตัดผมมีความทานตัดผมทุกคน <c oughs> เปิดหกวงแรงหาเก้าวงแรงเนะาะเพราะว่าโซ้่ <c oughs> เส้นอาจจะเหตุการณ์เหตุเบี้ยกบนะ่ะเนี่ยจะมีเงี้ก <c oughs> งกยนะกบกบไหนบ้างแหละกบซัมซายบอกะบบเงี้ยทุกคนกคบปากามบนะประปนกันไตเนาะ สุดสายทางนี่ก็เป็นทางแดงทุกคนค่อนข้างไปลำบากบอกครงบว่บอกไปต่อทุกคนเนาะโค้งกลับไปต่อกับแมนเซียมต่อใช้ทางซีเรียสีป,ปีทุกคนเนาะแต่ปัจจุบันนี้ทางเพิ่นตันไปอยู่เด็กเนาะก็จะเป็นทงแง่ประมาณนี้ทุกคนให้นากระบอกค่อยมีเนาะเนื่องจากมันนาบงงามบอ่อยเลยว่าจังเดะ By, รถเข้าไปบบได้ทุกคนเนาะทางค่อนข้างยากเอาเป็นว่าพาทุกคนโค้งกลับเบิง่งพิเีชีวิตเนาะเดี๋ยนวะจะมี้านขายเครื่องอยู่กองกกอ่าประขามทุกคนก็เป็นซุ้มโซนบ้านที่ใหญ่ทุกคนนะเนาะเดี๋ยวจะมีเงินเก่าอยู่เงินเก่าอยู่ลายหลังเขาปัญ <c oughs> หากินตามธร <c oughs> รมชาติเนาะมีปูปลาตามคลองน้ำบึงท่าหลวงเลยแหละ ถ้าหลงในกับปลาลายทุกคนปัจจุบันก็ไเลยแต่ว่าคนบางคนวกับปห่านนะเนื่องจากเขาขึ้นว่าเออมันเป็นน้ำเสียเป็นยางมาบาง่าคุณกะตีว่าโอ้ป่าคิวป่าสั้นป่าอย่างเช่นเนาะมันจะแล้วแต่ความคิดของแต่ละคนเนาะว่าเขาจะบริโภคจังไรเรากลับมาถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนได้เบ่งเรื่อยๆเนาะวัดหองสุภาพทุกคนวัดหองรั่ว เป็นบ้านใหญ่ทุกคนเนาะแต่ส่วนใหญ่จะเป็นเฮือนสั้นเดียวเขตนเนี่ยเือนสองสั้นจะพอเคยมีเนาะอาจจะเป็นอ่าเม่ียขางห้องว่า,าซุมซ้มโซนซุ้มโซนอ่าเศรษฐกิจครอบครัวเนาะนจะบเปลี่ยทางคือทางในเมืองจะเป็นเทินสองสามสั้นอาจจะเป็นเรื่องของ เศรษฐกิจเขตนี้ก็อาจจะเป็นพาังงานทั่วไปนะโบแมนนักธุรกิจตลก็ที่ดินพอเจ้า,จาก,ก็ยังกว้างอยู่ทุกคนแต่ยังพอมีระยะห่างอยู่คือเขตในเมืองนี่โอ้ตอนนี้ลุกสองสามชันะ้นเพราะว่าที่ทดินที่ดินไม่จํากัดะนะะเลยต้องเขตเท่านสูงไว้เนี่ยมีหาแแดแงรถต่างๆนะ มาฝากตอนผีตอนน้องเนาะหากคนลายอยู่ต่างประเทศนะฝรั่งเยอรมันเมริกาอังกฤษต่างๆแคนาดาเนาเอาเบ่งบ้านของสุภาพเนาะคิดว่ามีหลายคนทุกคนเนาะอยู่เขตน,นี้ตะกี้นะเพราะมันกกบบโมเมนบ้านที่ว่าหากะตั้งใหม่ฮะนะก็คือบ้านโซกไงบ้านเอียงต่างๆเนาะเอาเป็นบ้านตั้งใหม่เขตนี้ก็เป็นบ้านเกาเา่าพอสมควรอยู่ น้กันบ้านทุกคนเขาจะเลี้ยวซ้ายไปต่อนอะมันจะเป็นจังไงติดตามเป็นน้ำกันกอทุกคนห้านแปรงลำโพงเนาะแปรงได้เบิดลอีบอ,อกอีวีแปรงได้เบิดลห้ามน,นี่นะของแท่มีปัญหาลำโพงแล้วมาเขตียดเขตบ้านห้องสุภาพเลยเลยเนาะห้านขายเครื่องขายเสื้อผ้า มือสองทุกคนเนาะหรือว่าเครื่องสเวตเตอร์เขตพงเฮียนสี่หาวงวิทยามีฮันชิ้นจุ่มพร้อมเลยทุกคนเนาะถามทุกคนได้เห็นนี่แหละเออเขตบ้านห้องสภาพในปัจจุบันนี้เป็นจังใดชิ่งที่เปลี่ยนแปลงกับแม่นหนึ่งเนาะเอ,อ่มีเงินหลายขึ้น สองก็แม่นมีหนทางเปต้งปูยางปูสีมังปูเป็นต้งคือว่าเจริญขึ้นหลายพอสมควรคนเขียนนี้ส่วนใหญ่จะเป็นไทยเหนือทุกคนเนะาะซาบอคำเคยมานางลิ่นมานางพักพรเขียนนี้เนาะเออส่วนใหญ่จะเป็นคนเหนือ นี่บ้านโนนสวัสดิ์ทุกคนวัดนศรีพลังธรรมโพธารามมีบริษัทสตาร์สตาร์แกส๊สขาออกขาเข้าอ,อนินพอร์ดแอนดิ้พอร์ดจำกัดเนาะเน็กแมนเมียงพวกนี้โบกียนซื้อใช่เนาะบางครั้งก็เมื่อติบได้โบหูได้โบกียนซื้อใช่นะ ลิ้นในส่วนจำนายขายย่อยเครื่องต่างๆเข้ารงการร้านโคลนสวัสดิ์ทุกคนโอ <speaking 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 ้เงินหลังงามดีทุกคนเงินหลังงามดีส eh ําเคนี้ยิ่งอาชิเป็นค่ายคุ้มขังทุกคนเนาะเป็นค่ายคุ้มขังปัจจุบันนี้ก็เป็นออน เงียนหูบ้บ่ฝึกตำรวจจักรยางเนาะพอพญายายค่ายคุ้มขังไปตานเปียวแล้วปัจจุบันเนี่ยผูกวัชพันธ์เนาะควหมายค่ายคุ้มขังเนี่ยเป็นคุกเนาะถ้าสถานพินิกจกับจะเป็นตั้งหา้าจริงเป็นตั้งหา้างมันเ,น,นเป็นบอลเป็นบอลของวัยรุ่นประมาณนี้สถานพินิจประมาณค่ายคุ้มขัง อโอนกับขวดตงวาตัวขวายตัคนข้าวขวายข้า,วขวาควายไข่เป็นตัวเอาข้อใส่แะ้วปุ่นนี่อทอดบ้านอามอนทุกคนไปซื้อนี่มันซ้ำเค้ทุกคนบุกโมบาเลี้ยวซ้ายจะไปใส่เดี๋ยวเขาจะลองไปซื้อวันนะมันจะมันจะเป็นจ้งได้ บอกความกับเคยเคยจะเลี้ยวขวาเนาะเลี้ยวขวานี่มันสิไปดงจองบ่ทุกคนเนาะนี่เป็นตลาดน้อยทุกคนเงินผักโกโก้ซ,ซิตี้เนาะเขตอ่าน,น้ำป,ป่าสัมเคตทุกคนสโตโูดอน้ำใหญ่เนาะสโตโูดอน้ำโอ้ใหญ่หลายเงินผักโกโก้ซิตี้ ครั้งแรกทุกคนเนาะที่เคยมาเคียนเนี่ยพาทุกคนมาเลาะเบิ่งนี่ก็เป็นหงเฮียนหงเฮียนอย่างเรเห็นป้ายเลยทุกคนจะเชือ่ออะไรมาอ่านให้ทุกคนได้เบิ่งเนาะน่าจะเป็นหงเฮียนสมเครท,ทุกคนหงเฮียนประมสมบูรณ์เนาะปอ .1 ฮาป .5, 5. บ้านคนก็หลายครับสมบูรณ์ทุกคนถือว่าบ่อนว่างนี่บ่มีแล้วแหละเนาะเออเขีนี้มีกับเป็นไรนึงเนี่ยบบกงบประมางนี้จะไปรซอดใส่อยู่ทางนี้ทุกคนเดียวซ้ายกับเป็นประตูตวัดบ่เดียวขวาไปใส่บวกเอ้าตูดตูดมาน้ำกันเบิ่ง ภาพรวมเนาะนี่ก็มาครั้งแรกทุกคนเนาะคิดว่าคนเวี้ยงจันทร์กันน้อยคนที่เคยได้มาทุกคนน,นอกจากคนเนี่ยที่มีบ้านตั้งอยู่เขียนนี้วัดสันเคนฮาร,ริซ่าอาหารตามสั่งอืมถือว่าเป็นทางเลาะบ้านทุกคน,นทางเข้าหมู่บ้านเนาะแล้วออกมาเสื่อมต่อใส่ าทางเส้นใหญ่คือเก่าเนาะอันนี้คือมาเลี้ยวขวานี่นาจะไปนั่นทุกคนน่าจะไปเลี้ยวขวาน่าจะไปนั่นเนะาะอาขามน้อยบอกหนากไปเบิ่งน้ำกันทุกคน ข่ายเลี้ยวซ้ายเมื่อกี้น่าจะไปศิลัสริปีนเนาออกคำก่อคนคุ้นละ่ะเขตน,นี้จะเป็นทางเลาะหมู่บ้านทุกคนเมื่อกีน้นี่นะะทายทุกคนด้เบิ่งนำกันมีห้านอ่ารังอาเซีเนะห้านจอดเล็กจอดเลดต่างๆห้องขวดพญาครัห้านขายยา บรรยากาศทุกคนถ้าเลี้ยวซ้ายนี่นะ่าจะไปสู่วังทรายทุกคนนะเลี้ยวขวานี่จะไปทางหามอน,กนเก่าเนาะเป็นวันเลี้ยวซ้ายทุกคนพาทุกคนไปเป็นบรรยากาศโต้เนาะ อันนี้แม like ่นกลุ่มตำรวจคุ้มขังเลยรัชสรเนาะคไายสำเพียเก่าทุกคณหงมอ BNL BNL BLL สนุกผมแมนแอนดูป่ะหากระดิ่ซื้อเนาะหงมอเนี่ย ตอนนี้ก็เป็นตอนสว่างแรงแล้วทุกคนคนระับ6โมงละห้องป้าก็สิเริ่มมืดอึ้นทุกคนนะอาทิตย์เริ่มอัสด่งละงามแรงงามง่ายนะพูดอดไรก็บซีอ้อยนะกลับเงานกลับบ้านเตรียมเข้าเตรียมน้ำนะกินอาหารแรงน้ำกันเอาวกล้วยยูราบีหนึ่งสิบห้าบาททุกคนนะ หรือประมาณเท่าไรประมาณ0.7ดอลลาร์ทุกคนเนะ70เซนต์ของห้องนะถ้าเป็นเงินบาทก็ประมาณสาวไปบาททุกคนเนะกี่สิสสกบกว่าบาทสภาพทุกคนถ่ายให้ได้เป็น โซนนี้เบาค้างพวกก็ได้แปลกสจทุกคนเนาะก็่จะเลาะถ่ายเขียนในเมืองนี่แหละให้ได้เบืองน้ำกันถ่ายสภาพรวมว่าเวียงจัดปัจจุบนันมีมีการเปลี่ยนแปลงจังเานะมีอย่างเกิดใหม่มีอย่างลดลงอันนี้ต้นอย่างเนาะทุกคนงามดีเนาะกบใหม่กบยู่หน้าปัมน้ำมันแสงสว่างนะปัมเชื้อไฟลา ขายมากักไม้แคมทางขายเสื้อผ้าขายน้ำปั่นนี่เปนตลาดดวงจองทุกคนเนาะตลาดใหญ่หหายเลยแหละดวงจองเลยคิดว่าเครื่องอยู่เครื่องกินก็ค่อนข้างครบทุกคนมีห้านขายยาใส่สะอาดเนาะ็นฟาร,ร์มาซีเนาะเครื่องค่อนข้างครบทุกคนเลยทีน่น ประมาณนี้ทุกคนนะตลาดโดมจองถายทุกคนได้เป็นสภาพารวม,ม้วกันเนาะเดี๋ยวมะนาวพาทุกคนลอะตลาดทุกคนเนาะปัจจุบันี้กระถ่ายบรรยากาศอ้อมๆทุกคนได้เป็นกันอ้าวพอกระแมนคิดหน้าทุกคนเน,ะนาะพอใจที่ตามผสมเนาะ ทุกคนเนาะกดไลค์กดติดตามกด subscribe เนาะส่องเบาคำนะมีกาลัางใจทางเบาคำได้สร้างสรรค์คลิปใหม่ๆเรื่อยๆทุกคนเนาะที่นี่นะบ้านขามงอยอบ้านดงจองเมืองไซเซธาหาแล้วก็เลิไม่จัดทุกคนเนาะขอขอบใจ